โลกเฮาในปัจจุบันมันเป็นโลกที่เฮาเลี่ยงบ่ได้ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เฮาก็ต้องฮู้และก็เท่าทันกับโลกของเทคโนโลยี หยิบมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด โดยเฉพาะการใช้มือถือที่มีสื่อสารเรื่องราวของเจ้าของ สื่อสารเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบๆตัวของเจ้าของได้ นำเสนอออกสู่สากลได้ นั่นแหละครับ คือโลกของปัจจุบันที่เราจะต้องเรียนรู้ไปนำกัน สอมปอกมอตะไมคุณะกุได ให้ขวัญชิดโภกสังก่อนกวยสะเกต กวตาโทโพคุณหารสะเกต นั่นคือคำทักทายเป็นภาษาถิ่นกวยโภกสังครับ ซึ่งทางการเองมักสิใส่คำว่าซวยนะครับ แต่ผมเอง สิใส่เอิ้นเจ้าของว่าเฮาเป็นกอนกวยเฮาเป็นกวย ย้อนคำว่าซวยถ้าโดยความหมายแล้วมันคือการกดทับกัน เพราะว่าคำว่าซวย ที่โดยความหมายก็คือขี้ข้าคนรับใช้นั่นเอง แต่กวย คือความเป็นชาติพันธุ์ ความเป็นคนนั่นเอง มันเลยแตกต่างกัน เฮาจะเอิ้นเจ้าของว่าเฮาเนี่ยเป็นกวยวอแท้ หรือ ที่เฮาฮู้จักกันดีว่ากวยเกษตร ที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดภาคเกษตรทั่วๆไปนะครับบ่ได้เป็นกวยอาเจียง หรือว่ากวยเลี้ยงช้างคืออย่างสุรินทร์เพิ่น เฮ็ดทุกอย่างครับ แต่สำหรับของผมเอง เฮาจะเฮ็ดเกษตรแบบปลอดภัย เฮ็ดนาแบบที่กาข้าวใส่ในถาดแล้วก็ไปปักดำเอา เป็นการเรียนรู้วิถีชีวิตของการเฮ็ดนาจากอดีตของพ่อแม่เฮาจากบรรพบุรุษเฮา เอามาปรับใช้แบบที่เฮาอยากจะเป็น ก็ญ้อนว่า เฮานั้น อยากได้อาหารที่มันปลอดภัย เอาไว้กินเอง เอาไว้ใช้เอง แล้วก็เอาไว้แบ่งปันให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮารวมไปฮอดเครือญาติคนที่ฮักกันแพงกันนี่เองครับ ก่อนนี้เองผมได้เฮ็ดงานกับภาคการศึกษาของภาครัฐ และในขณะเดียวกันในบทบาทของชุมชนก็ได้เป็นประธานเยาวชนนำ ทั้งสองอย่างเฮ็ดงานไปนำกัน ในตอนนั้นเองก็ได้มีการเฮ็ดงานวิจัยไทบ้าน หรืองานวิชาการของไทบ้าน ของสกวนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นของสกสวแล้ว ตอนนั้นมีการรวบรวมผู้คน รวบรวมปราชญ์ชาวบ้าน รวบรวมข้อมูลในชุมชนของเฮา ทั้งท้องที่ท้องถิ่น แล้วก็หน่วยงานภาครัฐต่างๆเฮ็ดงานนำกัน นะครับ จากผลที่ได้ เฮามีความรู้สึกว่างานวิจัยชิ้นนั้นเป็นงานวิจัยที่กินได้ แม้ว่าโครงการจะจบไปแล้วก็ตาม แต่งานมันยังเฮ็ดหน้าที่ของมัน หลังจากงานวิจัยชิ้นนั้นก็มีความรู้สึกว่า งานวิจัยมันน่าจะไปต่อได้งานชุมชนเฮาน่ะมันน่าจะไปต่อได้แต่มันก็บ่สามารถจะไปต่อได้ เท่าที่ควร ก็เลยได้ขยับเจ้าของออกมาจากระบบรัฐ มาเรียนรู้วิธีการสื่อสาร โดยคิดง่ายๆก็คือเฮ็ดจั่งใดงานในชุมชนเฮาทั้งวิถีวัฒนธรรม ทั้งเรื่องราวดีๆอาหารการกินแล้วก็ปัญหาต่างๆมันสิถูกสะท้อนออกไปสู่สากลได้ ก็เลยมีโอกาสได้มาเรียนรู้ศึกษาเอาโดยเจ้าของเอง หลังจากนั้นได้มีโอกาสได้หยิบ เอาเรื่องราวในชุมชนเฮานำเสนอผ่านช่องทางต่างๆนำ ผ่านงานเขียนวารสารนิตยสารต่างๆแล้วก็เขียนผ่านบล็อกแล้วก็เขียนสื่อสารในช่องทางต่างๆที่เราสามารถสื่อสารได้ รวมไปฮอดงานคลิป งานข่าวพลเมือง แล้วก็งานสารคดีของช่องไทย PBS นำครับ หลังจากในช่วงหนึ่งที่ มีโอกาสได้ขยับงานชุมชนขยับงานสื่อสารออกไป เรามีความรู้สึกว่าถ้าโตเราเองขยับแค่ผู้เดียว มันบ่สามารถที่จะเปิดโลกกว้างได้หลายปานใดอยากจะมาหนุนเสริมพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่บ้านเจ้าของแล้วก็พื้นที่ที่มันห่างไกลจาก ความเจริญอย่างพื้นที่ชายแดน ให้พื้นที่ต่างๆเหล่านี้แหละครับ เพิ่นได้มีโอกาสได้เรียนรู้วิธีการสื่อสาร หยิบเรื่องราววิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีในพื้นที่ของเพิ่นออกมาสื่อสารสู่สากลได้ ก็คือเป้าหมายหนึ่งที่เราพยายามซุกยู้แล้วก็เฮ็ดอยู่ณตอนนี้ ผมเชื่อมาตลอดแล้วครับว่า บ้านเฮาเองมีเรื่องราวมีวิถีมีวัฒนธรรมประเพณีนั่นแหละครับคือเสน่ห์ของบ้านเฮา ซึ่งบ่แม่นแต่ว่าบ้านเราเจ้าของเด้อครับ บ้านอื่นๆก็คือกัน ล้วนมีเรื่องราวต่างๆดีๆบ่แตกต่างกันครับ โลกเฮาในปัจจุบันมันเป็นโลกที่เฮาเลี่ยงบ่ได้ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีครับเพราะฉะนั้นแล้ว เฮาก็ต้องรู้และก็เท่าทันกับโลกของเทคโนโลยีหยิบมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด โดยเฉพาะการใช้มือถือที่มีสื่อสารเรื่องราวของเจ้าของสื่อสารเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบๆตัวของเจ้าของได้ นำเสนอออกสู่สากลได้นั่นแหละครับ คือโลกของปัจจุบันที่เราจะต้องเรียนรู้ไปนำกัน การเรียนรู้ถ้าเราอยู่ซื่อๆเราก็สิบ่ได้อิหยังครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเปิดโลกทัศน์เปิดการเรียนรู้ของเราเนี่ยออกสู่โลกกว้าง ก็เชื่อว่า เรื่องราวต่างๆที่มันอยู่รอบตัวเราก็จะถูกสื่อสารออกมาได้ง่ายขึ้น อยู่ดีมีแฮงครับสอมปอปลอซอคุณะผู้ใด